เป๋ปืนควายแห่งซานอิซิโด ชายคนหนึ่งครับขาพิการไม่สามารถเดินได้เหมือนปกติ และเหมือนว่าโชคชะตาจะเล่นตลกกับแกมากเกินไป ความผิดหวังความล้มเหลวต่างๆ ก็พากันเทใส่เขาจนล้น เขาจึงเลือกแก้ไขปัญหาด้วยปืนนี่แหละครับ ออกมาระบายความโกรธแค้นใส่ผู้คนที่อยู่สองข้างทาง โดยเรื่องราวต่อไปนี้เกิดขึ้นในช่วงปี พันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ครับ ต้นเรื่องทั้งหมดมันเริ่มมาจากเจมส์ฮูเบอร์ตี้ ชายคนนี้เกิดและเติบโตหลังสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ ด้วยความโชคร้ายตั้งแต่เกิดเขาป่วยเป็นโปลิโอมาตั้งแต่เด็กๆ ขาโก่งร่างกายเป็นอัมพาตบางส่วน และมีอาการชาไปทั่วทั้งตัว จะเรียกได้ว่าชายคนนี้เกิดมามีปัญหาทุกอย่างเลยก็ว่าได้นะครับ เจมส์ต้องใส่เหล็กดามขานานเป็นปีนะครับ กว่าจะเดินได้ตามปกติ แต่ถึงอย่างนั้นโรคภัยต่างๆก็เข้ามาเยือนเขาตั้งแต่เด็กๆเลย และที่ซ้ำร้ายไปกว่านั้นครับ แม่ของเจมส์ทิ้งไปมีครอบครัวใหม่ นั่นก็ทำให้จิตใจของเขาแตกสลายจนเกิดเป็นอาการซึมเศร้า ตอนเด็กๆเขาก็เลยถูกเลี้ยงดูโดยผู้เป็นพ่อ สถานะทางบ้านก็ไม่ค่อยร่ำรวยเท่าไหร่ครับ พ่อของเจมส์ก็ชอบพาเจมส์นะไปใช้ชีวิตอยู่ในสวนเล็กๆน้อยๆ ถึงแม้ว่าเจมส์จะเป็นคนที่เข้าสังคมไม่ค่อยเก่ง ไม่ยุ่งกับใครเลย เขาใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับตัวเองทั้งสิ้นนะครับ และเพื่อนสนิทที่ดีของเขาก็คือเชฟหมาที่เลี้ยงเอาไว้ ในช่วงเวลาที่เจมส์อยู่ฟาร์มนะครับ เขาตั้งใจทำงานเป็นอย่างมาก ถึงแม้ว่าร่างกายเขาจะไม่เหมือนคนปกติก็ตามก่อนที่เขาจะไปเรียนรู้ในเรื่องของปืนครับ เทคนิคต่างๆจากพ่อของเขา ส่งผลให้เจมส์นะครับ อยู่กับปืนมากกว่าเพื่อนซะอีก ในตอนนั้นเขาก็กลายมาเป็นเด็กที่สนใจในเรื่องของปืนนะครับ มันเป็นสิ่งเดียวที่เขาได้ระบายมันออกมา ชาวบ้านแถวฟาร์มก็จะเห็นเจมส์ออกมายิงกระหล่ำปียิงแตงโมเล่นอยู่เป็นประจำ ถึงแม้ว่าเจมส์จะเป็นเด็กที่มีช่วงเวลาน่าเศร้าก็ตามครับ แต่เขาก็ได้แตกต่างออกไป ช่วงชีวิตตอนโตเขาเหมือนจะมีความสุขมากกว่าตอนเด็กนะครับ ในช่วงปี พันเก้าร้อยหกสิบสอง เจมส์มีโอกาสได้เข้าศึกษาทางด้านสังคมวิทยา โดยเขามีความชื่นชอบในเรื่องของอนาโตมีหรือร่างกายของมนุษย์ จนจบการศึกษาก็ออกมาเป็นช่างทำศพหากินอยู่กับงาน เจมส์ก็ได้ใช้จ่ายเงินที่หามาได้ด้วยการซื้อปืนล้วนๆครับ งานอดิเรกก็คือการสะสมอาวุธ แล้วเขาชอบโม้ให้เพื่อนตัวเองฟังว่าบ้านตัวเองนะมีปืนมากมายเลยนะเว้ยเข้ามาดูได้ เขามีความรู้ด้านปืนและกระสุนมากพอสมควร ลูกปืนนั่นนี่ผลิตออกมาปีไหนแกรู้หมด ความชอบเรื่องปืนของเจมส์นั้นอาจจะดูเถื่อนๆหน่อยนะครับ แต่มันก็ไม่ได้เลวร้ายถึงขนาดเพื่อนไม่คบหรือมีสาวๆมาจีบ เพราะว่าผู้ชายแบดบอยอย่างเจมส์น่ะก็ไม่เบาเลยนะเว้ยจนกระทั่งปัด Tinder ไปเจอกับแอดนานะครับ สาวสมัยเรียนของเจมส์นั่นแหละ ทั้งคู่ก็เลยตกลงคบหาดูใจกัน ก่อนจะแต่งงานกันไปในปี พันเก้าร้อยหกสิบห้า ชีวิตของพวกเขาทั้งคู่ก็เป็นไปได้ด้วยดีครับ หลังจากนั้น หก ปีต่อมา ภรรยาก็ได้ย้ายเข้ามาอยู่ในเมืองแมสซิลอนรัฐโอไฮโอ ซึ่งไปเป็นย่านชนชั้นกลางหรือเป็นย่านของผู้มีอันจะกิน เจมส์ในตอนนั้นก็ยื่นไฟแนนซ์กู้บ้านหลังใหญ่เลยครับ เพื่อสร้างอนาคตครอบครัวกับภรรยา และดูเหมือนว่าชีวิตเขาก็จะมีแต่ขาขึ้นเรื่อยๆ หน้าที่การงานและก็ครอบครัว เมื่อย้ายมาอยู่แล้วก็ทำงานเป็นช่างเชื่อมให้กับบริษัท Babcock and Wilcox เจมส์ก็มุ่งมั่นทำงานหากินลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ เช่นการเปิดห้องเช่าอพาร์ตเมนต์เล็กๆ ที่ติดอยู่กับบ้านตัวเองนะครับ เจมส์นั้นก็ให้ความสำคัญกับครอบครัวนะครับ อยากจะให้ครอบครัวตัวเองมีความสุข มีฐานะที่ดีขึ้น เพราะเขาไม่ต้องการครอบครัวที่ล้มเหลวเหมือนกับพ่อตัวเอง เรื่องร้ายๆในอดีตที่เขาต้องเจอ ไม่นานหลังจากนั้นเจมส์กับภรรยาก็ได้ลูกสาวสองคน แต่ถึงอย่างนั้นเจมส์พยายามที่จะสร้างความสุขให้กับครอบครัว แต่ถ้ามองแบบผิวเผินแล้วก็จะพบว่ามันไม่ใช่อย่างที่คิดเลยนะครับ เนื่องจากเจมส์พยายามปิดกั้นครอบครัวตัวเองนี่แหละให้ออกห่างจากโลกภายนอก เขาแทบไม่เคยคุยสุงสิงกับข้างบ้านเลยครับ แม้กระทั่งสังคมด้วยกันเขาก็ไม่เข้า วันๆอยู่แต่บ้านเล่นกับหมา และห้ามคนอื่นที่ไม่ใช่คนในครอบครัวเข้าบ้านเด็ดขาด เจมส์มักจะติดป้ายเตือนเอาไว้รอบๆบ้านเสมอนะครับว่าห้ามเหยียบเข้ามาในบริเวณบ้านกูเด็ดขาดนะเว้ย ซึ่งมันเคยมีกรณีเพื่อนบ้านนะครับพาหมามาเดินเล่น แล้วหมาเดินไปเดินมานะครับก็เลยขี้หน้าบ้านเขาซะเลย เจมส์ก็เลยปี๊ดแตกครับหยิบปืนลูกซองขึ้นมายิงหมาเขาซะงั้น จนเพื่อนบ้านต้องบอกว่าเฮ้ยหยุดก่อนหมากูนะเว้ยจะยิงทำไมวะในบางครั้งภรรยาของเจมส์ก็ต้องออกมาพูดว่าเจมส์น่ะเป็นคนขี้กังวลแบกรับความกดดันไม่ค่อยได้ก็ขอโทษด้วยนะ เพื่อนบ้านก็เลยพากันมองว่าไอ้หมอนี่มันอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงว่ะสักวันต้องเจอดีแน่หมายถึงกูนี่แหละแต่ถึงอย่างนั้นก็พอรับได้นะครับกูไม่ยุ่งกับมึงมึงก็ไม่ต้องมายุ่งกับกูเจมส์ก็ไม่ได้เป็นคนที่ออกมาโวยวายหรือทะเลาะวิวาทกับใครบ่อยๆครับนานๆทีจะเห็นแก่หัวเสียมันก็เลยกลายเป็นเรื่องปกติของคนแถวๆนั้นแต่ครอบครัวของเขาก็อยู่กินกันอย่างปกติ จนกระทั่งในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นะครับในช่วงเวลาที่บ้านเมืองกำลังเกิดวิกฤตทางเศรษฐกิจส่งผลให้บริษัทของเจมส์ที่กำลังทำงานอยู่นะครับได้รับผลกระทบอย่างหนักจนไม่สามารถดำเนินกิจการต่อได้ไหวและก็ปิดตัวลงในเวลาต่อมา เจมส์ถูกเลิกจ้างในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ครับสภาพการเงินของเจมส์ก็กำลังจะหายเขาต้องการที่จะปล่อยอพาร์ตเมนต์ที่เคยลงทุนไว้ก่อนหน้านี้เพียงแต่ว่าเขากลับถูกโกงสัญญาซื้อขายจากเจ้าของคนเดิมมันก็เลยทำให้เขาไม่สามารถซื้อขายนะครับพูดง่ายๆว่าเจมส์น่ะไม่ใช่เจ้าของแล้วที่ผ่อนไปน่ะมันคืออะไร เจมส์ทั้งโกรธและผิดหวังเขาก็พยายามหางานใหม่หลายที่แต่พอกำลังจะเป็นไปได้ดีนะครับเขาก็ถูกเลิกจ้างประมาณหนึ่งปีเต็มๆจากสถานการณ์ในตอนนี้มันก็เลยทำให้เขาเครียดวิตกกังวลจนคิดฆ่าตัวตายซึ่งเขาเคยพยายามเล่นกับปืนนะครับเหมือนกับเคิร์ตโคเบนอยู่หลายครั้งแต่ภรรยาก็เข้ามาห้ามไว้นะครับซึ่งซ้ำร้ายไปกว่านั้นเจมส์ได้ประสบอุบัติเหตุจากรถมอเตอร์ไซค์ครับจนแขนขวาของเขาบาดเจ็บหนักแล้วมันก็ยังไปกระตุ้นให้โรคโปลิโอในวัยเด็กเขากำเริบขึ้นมาแขนขวาเขาก็เลยกระตุกจนควบคุมไม่ได้ ด้วยอาการบาดเจ็บดังกล่าวนะครับเจมส์ถูกบีบบังคับให้ออกจากการเป็นช่างเชื่อมแถวบ้านจากความผิดหวังหลายๆอย่างนะครับปี หนึ่งพันเก้า ร้อยแปดสิบสี่ เจมส์กับครอบครัวก็ได้ย้ายไปยังเมืองซานอิซิโดรัฐแคลิฟอร์เนียเขาก็เลยตั้งความหวังว่าไหนๆก็ย้ายมาสถานที่ใหม่แล้วก็จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ในที่แห่งนี้ เจมส์ก็ได้ออกตระเวนตามหางานหลายๆที่นะครับจนมันมีบริษัทรักษาความปลอดภัยแห่งหนึ่งนะเห็นใจเจมส์ก็เลยรับเข้าทำงานประจำการอยู่คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งนะครับเพียงแต่ว่าหลังจากที่เขาทำงานไปได้เพียงไม่กี่สัปดาห์นะครับเขาก็ถูกเลิกจ้างไปเฉยๆในตอนนั้นเจมส์รู้สึกดำดิ่งเป็นอย่างมากนะครับเหมือนกับว่าโลกทั้งใบกำลังจะพังทลายเขาเริ่มที่จะแบกรับปัญหาที่ผ่านๆมาไม่ไหวแล้วไหนจะต้องดูแลครอบครัวค่าใช้จ่ายในแต่ละวันเจมส์อยู่กับความเครียดกินนอนแทบไม่ได้จนกระทั่งวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมเขาก็ตัดสินใจโทรไปปรึกษาหมอที่คลินิกสุขภาพจิตหรือจิตแพทย์นั่นเองเนื่องจากสภาพจิตใจและความคิดของเจมส์ในตอนนั้นนะครับเข้าขั้นย่ำแย่จนต้องเข้ามารักษาอาการหรือพูดคุยกับคนที่สามารถให้คำปรึกษาแก่เขาได้นั่นเอง แต่ถึงอย่างไรก็ตามครับคลินิกในตอนนั้นก็ยังคิวไม่ว่างพยาบาลก็เลยขอเก็บข้อมูลเบอร์โทรของเจมส์เอาไว้ก่อนและจะโทรกลับอีกครั้งหลังจากที่คิวว่างนะแล้วหลังจากนั้นแหละเจมส์ก็เฝ้ารอสายเจ้าหน้าที่นานอยู่หลายชั่วโมงด้วยกันครับแต่ก็ยังไม่มีใครโทรกลับมาจนเขาบอกตัวเองว่าพอละกูไม่ไหวแล้ว เขาก็ได้หยิบกุญแจมอไซค์ขับออกจากบ้านนะครับเพื่อสงบจิตสงบใจทั้งๆที่ความเป็นจริงนะครับทางคลินิกสะกดชื่อของเขาผิดภายในวันนั้นก็เลยไม่มีใครโทรหาเจมส์เลยสักคนต่อมาในเช้าวันที่ สิบแปด ครับเจมส์ก็พาครอบครัวตัวเองนะไปดูหมูเด้งนั่งกินอาหารรอบๆสวนสัตว์ซึ่งเขาก็ดูปกติดีนะครับจนกระทั่งเจมส์พาครอบครัวกลับจากสวนสัตว์ลูกเมียก็พากลับมานั่งเปิดทีวีตามปกติจู่ๆเจมส์ก็ลุกขึ้นมาพรวดพราดเลยครับสวมกางเกงลายพรางแล้วก็เสื้อสีดำเมียก็ถามว่าเฮ้ยจะไปไหนเจมส์เขาก็สวนกลับทันทีครับว่าไปล่ามนุษย์ พูดเสร็จแล้วก็ขับรถยนต์มุ่งหน้าไปยังร้านแมคโดนัลด์ภายในวันนั้นเขามีปืนกับเครื่องกระสุนมากมายนะครับแน่นอนครับว่าเหตุการณ์ร้ายๆกำลังจะเกิดขึ้นในอีกเวลาไม่นานในเวลานั้นเวลาประมาณบ่ายสามสี่สิบนาทีนะครับเจมส์กับปืนเก้ามมอูซี่ปืนลูกซองวินเชสเตอร์ปืนพกบราวนิงลูกปืนอีกกว่าร้อยนัดบุกเข้าไปในร้านแมคโดนัลด์สาขาซานอิซิโดภายในร้านตอนนั้นมีลูกค้าประมาณ สี่สิบห้า คนนะครับและเพียงเวลาไม่กี่อึดใจเท่านั้นเจมส์ก็ได้เปิดฉากยิงนะครับสาดกระสุนไปทั่วร้านงานนี้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตทันทีเจมส์ในตอนนั้นสังหารคนอย่างไม่เลือกหน้านะครับเหมือนกับว่าเขาเก็บกดจากทุกๆเรื่องที่ผ่านมาเป็นปีไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่นะครับเขาใส่หมดโดยเฉพาะคนต่างสัญชาติเนี่ยแหละเจมส์จะขว้างอาหารอัดหน้าเขานะครับก่อนจะตามด้วยลูกปืนเจมส์เลือกลงมือที่ร้านแมคโดนัลด์เพราะเขาเชื่อว่าสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่มีความสุขของครอบครัวที่ทางอเมริกาลงทุนงบประมาณหลายล้านดอลลาร์นะจัดสรรโฆษณาขึ้นมาแต่มันไปกระทบจิตใจของเจมส์ซะงั้นครับ เพราะว่าปัญหาภายในครอบครัวของเขากำลังจะพังทลายลงผู้คนที่อยู่ในร้านเหล่านี้คือเหยื่ออารมณ์เขาล้วนๆครับผู้คนที่อาศัยอยู่ด้านนอกก็ต้องโทรแจ้งตำรวจให้เข้ามาดูจนกระทั่ง สิบห้า นาทีต่อมาตำรวจก็ได้บุกไปยังร้านแมคโดนัลด์และทำการปิดล้อมทางเจ้าหน้าที่ก็ไม่มีใครกล้าเข้าร้านสักคนนะครับเนื่องจากยังไม่ทราบจำนวนคนร้ายแต่พวกเขาก็ได้เรียกกำลังเสริมมาอีก หนึ่ง ร้อยเจ็ดสิบห้า นายเพื่อปิดล้อมพื้นที่สำคัญสำคัญเอาไว้เหตุการณ์นี้พวกเขาต้องโทรเรียกหน่วยสวาทเข้ามาจัดการครับในระหว่างที่ตำรวจกำลังเตรียมแผนนะเจมส์ก็ได้เดินสังหารผู้คนภายในร้านแมคโดนัลล์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆพร้อมกับสาดกระสุนออกมาใส่รถตำรวจรอยกระสุนที่ผ่านกระจกไปนั้นนะครับทำให้ทัศนวิสัยเห็นยากมากทางตำรวจก็มองไม่เห็นเจมส์เจมส์ก็มองไม่เห็นคนแม่นปืนก็ไม่กล้าเหนี่ยวไกเพราะกลัวจะไปโดนประชาชนในร้าน จนกระทั่งทางตำรวจได้รับแจ้งจากคนที่วิ่งออกมานะครับพวกเขาได้บอกว่าภายในร้านน่ะมีคนร้ายคนเดียวคือไอ้เจมส์ต่อมาเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับอนุญาตให้สังหารคนร้ายได้เลยถ้าเห็นนะเพราะว่างานนี้น่ะไม่มีการเจรจา เจมส์ก็ยังวนเวียนอยู่ในร้านนะครับวิ่งเข้าออกเคาน์เตอร์เป็นว่าเล่นแหละผู้เห็นเหตุการณ์ก็ได้เล่าว่าเจมส์เดินไปอย่างหน้าเคาน์เตอร์และฟังวิทยุพกพาข่าวกราดยิงที่เขาเป็นคนก่อขึ้นหลังจากนั้นก็เปลี่ยนคลื่นไปฟังเพลงพร้อมกับเต้นรำสังหารผู้คนภายในร้านแมคโดนัลล์ เจมส์ก็ได้เดินไปทั่วทั้งร้านนะครับเมื่อเจอคนที่กำลังซ่อนตัวอยู่เขาก็ลงมือฆ่าอย่างเลือดเย็นในขณะนั้นพลแม่นปืนจากหน่วยสวาทได้กระจายกำลังไปตามจุดต่างๆแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับเจมส์ก็ยังไม่โผล่หัวออกมาจากร้านเลย เขาก็ยังคงเดินและคอยสาดกระสุนออกมาด้านนอกหากมีรถหรือมีอะไรเคลื่อนที่ผ่านเข้ามาใกล้ๆเขาก็จะยิงปืนออกมาจนเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีนะครับเจมส์ได้เดินจากเคาน์เตอร์มุ่งหน้าไปอย่างทางเข้าซึ่งใกล้กับหน้าต่างเขาก็โผล่หัวออกมาดูตำรวจด้านนอกนะครับเขาก็ใช้สายตาสาดส่องไปสักพักโดยที่เขาไม่รู้เลยว่าเขากำลังเป็นเป้านิ่งจากพลแม่นปืน มีเจ้าหน้าที่พลแม่นปืนคนหนึ่งครับชื่อว่าชาลฟอสเตอร์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีกำลังประจำการอยู่บนหลังคาตึกตรงข้ามพอดีเลยเมื่อเขาได้รับไฟเขียวและมองเห็นเจมส์ได้อย่างถนัดนะและคนข้างหลังไม่มีเขาก็ไม่รอให้เสียโอกาสนะครับก็ซันโวจุดสามศูนย์แปดเข้ากลางหน้าอกเจมส์อย่างจังกระสุนปืนพุ่งตัดเส้นเลือดใหญ่ใต้หัวใจทะลุออกกระดูกสันหลังงานนี้ส่งผลให้เจมส์ล้มลงทันทีครับ เหตุการณ์นี้กินระยะเวลานานกว่า เจ็ดสิบเจ็ด นาทีจากหลักฐานในที่เกิดเหตุนั้นเจมส์ได้ยิงกระสุนปืนออกไปเป็นจำนวนกว่า สองร้อยห้าสิบเจ็ด นัดงานนี้มีผู้เสียชีวิตกว่า ยี่สิบ คนและบาดเจ็บไปอีกหลายคนจากความเครียดสะสมเก็บกดเมื่อระเบิดออกมานะครับมันก็ได้กลายมาเป็นความบ้าคลั่งที่ควบคุมไม่ได้ต่อมาร่างของเจมส์ก็ถูกส่งไปฌาปนกิจเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ และจากงานนี้จบลงภรรยาของเจมส์และลูกๆนะครับถูกข่มขู่จากสังคมอย่างหนักจนพวกเขาไม่สามารถที่จะกลับบ้านเกิดตัวเองได้ทำให้ภรรยากับลูกๆของเขานะครับต้องไปอาศัยอยู่ที่บ้านเพื่อน ภรรยาของเจมส์ต้องเข้ารับการรักษาสภาพจิตใจนานกว่า เก้า เดือนเต็มๆ ลูกๆของเจมส์ก็ต้องเปลี่ยนชื่อนะครับเพื่อทำการเข้าโรงเรียนใหม่เหตุการณ์ในครั้งนี้ส่งผลกระทบเป็นวงกว้างนะครับมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างเกิดขึ้นในสังคมระบบระเบียบก็จัดการขึ้นใหม่ผู้นำชุมชนและร้านแมคโดนัลล์นะครับก็ได้ตัดสินใจแล้วว่าพวกเขาจะทำการปิดสาขานี้ไปเลยพร้อมกับบริจาคพื้นที่นี้ให้กับทางเมืองในเวลาต่อมาสิ่งที่เกิดขึ้นก็ได้กลายมาเป็นอนุสรณ์สถานเพื่อรำลึกถึงผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์นี้ส่วนแมคโดนัลล์ก็ได้ย้ายไปเปิดที่ใหม่นะครับซึ่งห่างจากจุดเดิมไปถึงสองช่วงตึกแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับเรื่องราวของเจมส์นั้นก็ยังไม่จบลงเพียงแค่นี้เมื่อภรรยาของเจมส์ได้ยื่นฟ้องร้านแมคโดนัลล์โดยกล่าวหาว่า ผลชันสูตรศพนะครับในร่างกายของเจมส์นั้นมีผงชูรสในระดับที่สูงเป็นอย่างมากเนื่องจากเจมส์นั้นเป็นคนชอบกินแมคโดนัลด์อยู่เป็นประจำมันจึงทำให้เขาป่วยภรรยาของเจมส์ก็ยังยื่นฟ้องบริษัท Babcock and Wilcox ซึ่งเจมส์เคยทำงานเป็นช่างเชื่อมให้กับบริษัทนี้โดยภรรยาเจมส์อ้างว่าร่างกายของสามีเธอน่ะมีโลหะหรือสารพิษร้ายแรงเข้าสู่ร่างกายเกิดการสะสมของตะกั่วและแคดเมียมในระดับที่สูงโดยเจมส์ได้รับสารพิษและผลกระทบตลอด สิบสาม ปีซึ่งมันอาจจะเป็นที่มาของอาการป่วยและผิดปกติของเจมส์ภรรยาเจมส์ได้ยื่นฟ้องค่าเสียหายไปกว่า ห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับเพียงแต่ว่าการยื่นฟ้องในงานนี้ต้องถูกยกฟ้องอาจจะด้วยหลักฐานและความผิดปกตินั้นยังไม่มากพอสุดท้ายเหตุการณ์ในครั้งนี้แมคโดนัลด์อิซิโดนะครับจึงกลายมาเป็นการสังหารหมู่โดยมีมือปืนคนเดียวที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกาและถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับพี่น้อง